Morning จ้าพี่ ขอบคุณจ้าพี่ หนูไลฟ์สั้นสั้นจ้า บ่ทันได้ มันบ่ทันได้แจ้ง แม่นจ้าพี่ บรรยากาศดีคัก Morning จ้าพี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ บรรยากาศจากชั้น 6จ้าพี่ แม่นแม่นจ้าพี่ ฝนตกเพิ่งเซา ฝนตกเพิ่งเซาจ้ะ บ่ทันได้แจ้ง แต่ว่าหนูว่าถนนสวยดี ก็เลยไลฟ์จัก2-3 นาที <laughs> ตื่นเช้าอยู่จ้ะพี่ หนูว่าสิลงไปถ่ายทะเลยามมื้อเช้า เดี๋ยวมื้อนี้สิไปหาดแม่พิมพ์ต่อจ้ะ เมื่อคืนหนูถ่ายบ่ทันพี่ ยำทะเลแซ่บอยู่ เมื่อคืนสั่งกับข้าวหลายอย่างอยู่ แต่ว่าหนูคาแต่ไลฟ์สด กลับมาเขากินไปทุกอย่างแล้ว มันก็เลย แบบมันบ่น่าถ่ายแล้วนะ เลยบ่ได้ถ่ายเลย น้องฟ้าสั่งตั้งหลายอย่างเมื่อคืนน่ะ แต่หนูคาแต่ไลฟ์สด <laughs> ก็เลยถ่ายกับข้าวบ่ทัน เดี๋ยวเช้านี้ถ่ายอาหารเช้าโรงแรม แล้วก็ไปหาดแม่พิมพ์ต่อค่ะ จ้าพี่ เมื่อคืนนี้หนูเสียดายอยู่ กับข้าวหลายอย่าง บ่ได้ภาพจักอย่างเลย <laughs> เพราะว่าน้องฟ้าเขาหิวข้าวนะ เขาบ่รอเลย บ่ร้อนจ้าพี่ เย็นจ้า เย็นดีจ้ะ แต่ว่า อั่น เมื่อคืนน่ะมันค่ำก่อน หนูเลยบ่ได้ไปย่างริมแม่น้ำ เลยบ่ได้ไปย่างริมแม่น้ำระยอง เดี๋ยวเบิ่งเช้านี้ก่อนค่ะ มันมีสะพานอยู่ข้างข้างเป็นตาไปย่างออกกำลังกายดีดีพี่ ขอบคุณพี่หลายๆเด้อ จ้ะ แม่นแม่นจ้ะ เขาบ่รอดอก เขาบ่สนใจ <chuckles> เขาหิวข้าวเขาเลยบ่รอ พอเขากินแล้วมันก็บ่สวยเนาะ กับข้าวมันก็บ่น่าถ่าย น้องฟ้ากินจนตัวเอียงอะ จนนั่งบ่อยู่อะ หนูหัวว่าซั้น <chuckles> ขอบคุณจ้าพี่ เดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวหนูไลฟ์ให้เบิ่งใหม่จ้า ขอบคุณพี่ลุนี Channel ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่ สวัสดีจ้า แม่นแม่นจ้า เด็กน้อยกำลังกิน ขอบคุณจ้าพี่ สวัสดีค่ะ